ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในงาน Motor Expo 2021 ซึ่งได้มีการเปิดตัวรถบิ๊กไบค์2รุ่นใหม่ ประกอบไปด้วย NC 750X Adventure Touring และ CB 1000R Black Edition Neo Sport Cafe ตัวท็อป รวมถึง Rebel 500 สีสันใหม่ของปี 2022 ซึ่งเปิดตัวไปก่อนหน้างานเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น พิธีเปิดบูธเริ่มด้วยการแนะนำคณะผู้บริหารของ Honda ประกอบไปด้วยมิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระ ประธานกรรมการบริหาร คุณวรพจน์พรประภา ประธานบริษัท และคุณอารักษ์พรประภา รองประธานกรรมการบริหาร จากนั้นก็ได้เชิญมิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระ ออกมาแถลงข่าว โดยกล่าวถึงเป้าหมายสำคัญที่สุดของการพัฒนารถบิ๊กไบค์ Honda ทุกรุ่นก็คือ การส่งมอบประสบการณ์ในระดับให้กับลูกค้า Honda ทุกคน จากนั้นคุณวิวัฒน์เลิศผาติ ผู้จัดการทั่วไปสายงานการตลาดโซน 2 และธุรกิจมูลค่าเพิ่ม ได้ออกมาแนะนำรถบิ๊กไบค์2รุ่นใหม่ก็คือ NC 750X เปิดตัวด้วยราคา 365,000 บาท และ CB 1000R เปิดด้วยราคา 599,000 บาท นับเป็น 2 รุ่นใหม่ที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้อย่างเป็นทางการ โดยก่อนหน้างานจะเริ่มขึ้นนั้น Honda ได้มีการช็อกตลาดด้วยการเปิดตัว Sport 500 Series ทั้ง 3 โมเดล ก็คือ CBR 500R CB 500F และ CB 500X โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 4 ตุลาคม 2564 ในราคาเดิมเพิ่มเติมออปชั่นก็คือ Upside Down Disc Brake หน้าคู่ สร้างความตกตะลึงให้กับวงการบิ๊กไบค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นก็ตามมาด้วย CBR 650R และ CB 650R สีสันใหม่ เปิดตัวไปวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 Rebel 500 สีใหม่ เปิดวันที่ 25 พฤศจิกายน และ CB 1100 RS The Last Legend เปิดวันที่ 26 พฤศจิกายน และวันนี้ NC 750X Sport Adventure Touring รูปโฉมใหม่ของปี 2021 ให้ความแหลมคมและความโฉบเฉี่ยวที่เพิ่มมากขึ้น ไฟรอบคันแบบ LED หน้าจอ LCD รูปแบบใหม่ เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 8 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุ 745 ซีซี โดดเด่นด้วยกล่องเก็บของตรงบริเวณของครอบถังน้ำมัน ความจุ 23 ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM FI คันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire 4 โหมด Sport Standard Rain และ User ระบบเกียร์ DCT ให้เลือกใช้ได้ทั้งแบบ MT และก็ AT รุ่นใหม่นี้ปรับอัตราทดเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 3 ให้สั้นลง อัตราเร่งดีขึ้น มี Traction Control เบาลง 6 กิโลกรัม ส่วนรุ่น CB 1000R Black Edition Neo Sport Cafe ตัวท็อปรุ่นใหญ่สุด เพิ่มความดุดันด้วยสีดำ ไฟหน้า LED ใหม่ เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 998 cc คันเร่งไฟฟ้าแบบ Throttle by Wire 4 โหมด Sport Standard Rain และ User มี Quick Shifter 3 ระดับ มี Traction Control มี Assist and Slipper Clutch หน้าจอเป็นแบบ TFT 5 นิ้ว สีสันสวยงาม รุ่นนี้โดดเด่นด้วยสวิงอาร์มหลังแบบ Pro Arm หรือว่าแขนเดี่ยว ติดตั้งระบบ HSVCS ซึ่งก็หมายถึง Honda Smartphone Voice Control System ระบบควบคุมการทำงานด้วยเสียง เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และตัวรถ ผ่าน Honda Road Sync ใช้งานง่ายสะดวกสบาย 4 ฟังก์ชัน ก็คือ รับสายเข้าและโทรออก ระบบนำทาง แอปพลิเคชันเพลง และการรับส่งข้อความ ควบคุมผ่านสวิตช์แฮนด์แบบมัลติฟังก์ชัน แสดงผลผ่านหน้าจอ TFT สำหรับ Rebel 500 รถมอเตอร์ไซค์ cruiser สายพันธุ์อเมริกัน เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 471 ซีซี 3 สีใหม่ ประกอบไปด้วยสีเขียว สีดำ และสีขาวดำ เปิดราคา 223,800 บาท มันถูกเปิดตัวก่อนหน้างานเพียงแค่ 5 วันครับ ก็คือวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 พื้นฐานเครื่องยนต์ชุดเดียวกันกับตระกูล 500 ซีรีส์ มี Assist and Slipper Clutch ลดแรงกระชากของเครื่องยนต์ ขณะเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ ดิสเบรกหน้าหลังมี ABS รูปแบบดีไซน์ในสไตล์ของ Cruiser เบาะนั่งเตี้ย ขับขี่ง่าย สามารถขับขี่ได้ทุกวัน ทั้งการใช้งานในเมือง และขี่เที่ยวทางไกลก็ได้ มีคุณผู้ชมหลายท่านบ่นกันเข้ามาด้วยความเสียดายครับว่า งานครั้งนี้ Honda ไม่ได้มีการเปิดตัว ADV 350 ให้จับจองกัน ซึ่งผมเองก็เสียดายเช่นกันครับ แต่ว่า Honda นั้นมาแน่นอน 100% ในช่วงต้นปีหน้า เพราะว่า ADV 350 นั้นใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิตส่งไปขายที่ยุโรปหรือว่าทั่วโลก จากข้อมูลเชิงลึกล่าสุดยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า ADV 350 จะเปิดตัวกันในช่วงเดือนมีนาคม 2565 ครับ มีบางท่านสอบถามเข้ามาถึง CBR 300R ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ คำตอบก็คือ Honda เลื่อนแผนการเปิดตัว CBR 300R ออกไปเป็นปีหน้า ซึ่งความจริงแล้วก็มีการปรับแผนเลื่อนมาหลายครั้ง และครั้งนี้ก็ยังเลื่อนต่อไปเพราะว่าทิศทางตลาดมันมีการเปลี่ยนแปลง ขณะนี้มีแฟนคลับ Honda สอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายถึง CB 150X Sport Adventure Touring ขนาด 150 cc บล็อกพื้นฐานของ CBR 150R ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไร ซึ่งในงาน Motor Expo ครั้งนี้ ผมเองได้มีโอกาสเจอกับคณะผู้บริหารของ Honda ก็ได้บอกถึงความต้องการของแฟนคลับ Honda ในขณะนี้ว่า อยากให้ Honda เมืองไทย เปิดตัว CB 150X เป็นอย่างมาก กระแสความต้องการมีมาอย่างมากมายถล่มทลาย ซึ่งทางผู้บริหาร Honda ได้เข้ามาชม ได้เข้ามาอ่านข้อความของแฟนคลับใน Motorcycle TV ของเราแล้ว บอกครับว่าให้อดใจรอนิดหนึ่ง Honda กำลังตรวจสอบความต้องการของคนไทยอยู่ รุ่นไหนที่มีแนวโน้มความต้องการสูง คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยครับ Honda จัดให้แน่นอน แม้จะไม่สามารถบอกกล่าวได้อย่างเต็มปากเต็มคำในงานครั้งนี้ แต่ผมมีความเชื่อเป็นการส่วนตัวครับว่าแนวโน้ม Honda เมืองไทย จะต้องเปิดตัว CB 150X อย่างแน่นอนในปีหน้า จะเป็นช่วงต้นปี กลางปี หรือว่าปลายปี ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับสำหรับ CBR 650R และ CB 650R สีสันใหม่ของปี 2022 นั้น เพิ่งเปิดตัวที่งาน EICMA Show 2021 วันที่ 23 พฤศจิกายน ถัดมาเพียง 1 วันก็เปิดตัวที่เมืองไทยของเราวันที่ 24 พฤศจิกายน ราคายังคงเท่าเดิมครับ ปรับเพียงสีสันใหม่ประจำปีเท่านั้น และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda ที่งาน Motor Expo 2021 ครับ